พี่น้อง กินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันจ้า ซื้อมานะคะ ไปรับลูกสาว ลูกสาวไปโรงเรียนเลยแวะซื้อ กินก่อน ร้านเก่า กระแซบกันยัง มันมีเวลาเฮ็ด ย้านเฮ็ดบ่ทัน ไปส่งลูกกับประมาณ เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงครึ่งอ่ะ กลับมากับสองโมงพอดีเนาะ อืม กินก่อน เดี๋ยวก็หากินใหม่ ก็หา ไปทรายตำมะกอตำยังกินเนาะจ้ะ ไม่ละห้าบาททุกคน เข้ากัน ข้าวเหนียวหมูปิ้งยามเช้า เมื่อนี้เมื่อกี้นี่ก็แวะไปเบิ่งอันทะเล น้ำลดอีกแล้ว ลดสองมื้อติดนะ ว่าจะไปหาหอยทรายก็บ่ได้ไป เมื่อวานนี่ก็ มองดำๆออกก่อน แต่ว่าไม่ค่าเขาเจ้าเอากรรไกรตัด เล็มอันดำๆออกหมดแล้ว มีนิดหน่อย มันฮ้อนกับข้าวเหนียว แซ่บกว่าเก่า อืม อืม ซื้อมาสองห่อ ข้าวเหนียว อืม ห่อละห้าบาทเนาะ มา อืม เข้ากันเด้อพี่น้อง สาวเดือนมักมันมัน อืม แซ่บ มักกินหมูติดมัน แบบนี้นะ อืม ไปส่งลูกสาว ส่งลูกสาวก็สายสายมาเนี่ย เจ็ดโมงครึ่ง นอนตื่นสาย ทั้งแม่ทั้งลูก ตื่นหกโมง หกโมงสี่สิบ อืม มาแต่งตัว ไปโรงเรียนบ่ทันได้เข้าแถว เก็บขยะ กวาดทำความสะอาด อืม ทันได้เข้าแถวพี่น้อง สมัยสาวเดือนโรงเรียนคือกัน ก่อนจะเข้าแถวหน้าโรงเรียน เจ็ดโมงนี่ เจ็ดโมง เจ็ดโมงสี่สิบนี่ครูให้ไปเก็บขยะเลยเด้ ครูสตีระฆัง ทำความสะอาดย่างเก็บขยะภายในโรงเรียน อืม เก็บขยะแล้วอืม อันนี้ก็ เข้าแถว เข้าแถวเลย แปดโมง ตะกี้ ส่วนสิแล้วกิจกรรมก็ประมาณแปดโมงครึ่งพุ่นเด้ ร้องเพลงสวดมนต์ ร้องเพลงชาติสวดมนต์ อ่า คันมี คันมี เอ่อ กิจกรรมครูจะ เอ่อ เว้ากับนักเรียนอีกอะ ให้อนุบาลให้ปหนึ่งไปเข้าห้องครูกะ ปสี่ปห้าปหก ยืนรอฟังคำสั่งครูอีก แต่สมัยสาวเดือนยังเรียน กว่าจะเข้าห้องเรียนได้ แปดโมงครึ่ง อบรมหน้าเสาธง อบรมนักเรียน สมัยตะกี้อีนี้ แดดก็ยืนอยู่หั่นละ แดดก็ยืนอยู่หั่นละ สมัยตะกี้มันก็แดดอย่างนี้อืม บ้านนอกเขา เจ็ดโมงกว่าแปดโมงก็จ้าแดด อืม ครูเข้มงวดในสมัยแต่ก่อน บ่ว่าสิเป็นเรื่องเรียนเรื่องหยัง เหลือสองไม้ ย่านบ่เบิด อิ่มแล้ว อิ่มแล้วบัด เดี๋ยวไปหาเฮ็ดแนวกินใหม่พี่น้อง ยามมาเช้านะคะ ข้าวเย็นบ่ได้มาข้าวหรอกมีข้าวเย็น นะคะ อุ่นข้าวเย็นไว้ เพื่อกลางเว้น กลางเว้นเฮาก็สิ มาตำบักกอ อันนี้ก็จะไปทิ่มซะ พักตั้งแต่เมื่อคืนใส่ขยะ นะคะเข้าโหมดแม่บ้านแม่เรือน ไปนำ แดดกับบ่ทันได้จ้าได้มื้อนี้สมุยจ่อคือจั่งฝนสิตกนี่เด้ อืม ฝนก็ได้ จ่อคือจั่งสิตกนี่ ครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ยอืม งานบ้านงานเรือน ขยงขยะ อืม พิมพ์ตก เดี๋ยวค่อยล้างพี่น้อง นะคะ เอาบัดนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่และน้องไปในคลิปนี้ก็ได้เนาะจ้า พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะจ้า ทักทายกันน้ำแน่ ยามเช้า นะคะ สวัสดีค่ะ